เอาโถตาตีเบ้ย
โอ้ยก็ว่าไปซะละ
คนขี่คุยเป็นสลันยังวะ
มาคุยก็คุยไป
ว่าจะข่อยเล็กเท่านี้กับบ้าเลขคือกัน
เอาบ่อยากคอยซื้อจะหมุนที่
รัฐบาลมันหมุนซื้อเลขรัฐบาล
เออ
บ่แม่นมาซื้อหวยใต้ดิน
แน่
มีแต่เจ้ามือกินเจ้าแล้ว
เจ้าก็จะมาฝันบอกข่อยที่
ความฝันนี่บ่เป็นตาเพิ่งเสียนอนน้ำเมียสุมือฝันว่าได้กอดแมวก็มี
มาสั่ง
ผู้บ้าเลขเขาว่าคักๆฝันเห็นหมูตีเป็นหาฝันเห็นหมาตีเป็นซีฝันหมูนั่นหมูนี่ตีเขาเสียแต่เบือ
ธรรมดา
เพิ่นปัญญาว่าเพิ่นฝันคิวตูดเฮียนตูดหน้าใส่บัตรมันออกมาไกลกันคนละโคกเห็นแต่ผ้าเมียไพ่ถุงปุ๋ยขมทงไวๆแล้ว
มาบ่อยู่บ้าน
อยู่จะได้เขายึดหรือไหม
โอ้ยเว้ยอย่าไปว่ากันคนเอาตัวมีความหวังก็อยากรวยแน่เนาะ
โอ้ยผู้เฒ่าบ่เคยบอกอยู่สองสลึงอยู่ฝากน้ำจะเฝ้าเอาเขานิ่งหาสตางค์แดงมามือคอยกำมาไว้
หมอโบราณบอก
จงพอใจในสิ่งที่ตนมี
เออ
คติโบราณ
เป็นหยังเสีย
ไฟดูดบ่
เฮ้ย ปอบเขาบ่
เอ้า
คอยเป็นยังไง
คือแน่
ห่วยเขาเผาเลยตัวสนะ
โอ้ย บ่จักสิปัวเด้อฉันเจ้าของเป็นหยังยังบ่หูเมื่ออยู่วะนี่แม่
โอ้โหขึ้นพ่อแล้ว
เป็นนั่นเป็นนี่เขาเนี่ย
บ่ได้นอนเมื่อคืนนี่
แน่
น่าขาดการพักผ่อน
เออ
คือว่าไปหาหมอ
ไปหาหมอหมอก็ฉีดยาให้เข็มหนึ่งเอายาไม่กินสองห่อ
เอออาการเป็นไหน
นางเทียงทีรีมัดขึ้น
โอ้ย บ่นอนอีก
ปาดโลกจะได้มาสั่งดื้อยา
เออมึนให้
เออ
เสียเงินซื้อยาทิม
เออ
อืม
ซื่อๆจะจะไปหาเสียเงินซื้อยาสั่น
เอ้ามันสิได้นอนคันบ่ได้ซื้อกินยา
เดี๋ยวจากนอนเขาก็ซื้อสุดนอนมานุ่งตัว
เออแม่นใส่สุดนอนนอนเลยสบาย
โอ้ยซื้อมนุงพ่อแห้งหรอ
เป็นไง
เป็นไรล่ะ
ผ้ายางมัดขึ้นเลย
โอ้ยบ่นอนอีก
บ่มันซื้อถือสุดยางหรือป่ะนี่
เอ้ามาหลายสุดเถอะบ่
เจ้าซื้ออยู่ไส
อยู่ตลาดนัด
โอ้ยเขาว่าจะไปซื้อเขาส่งเขายิบเพวิตคัก
เซ็ตเลยบาด
ยังไข่ได้หยิบผิดถือสุดยาง
ฮะ
คันหยิบผิดถือสุดแลนได้แลนหมดคืน
ถือสุดนักมวยเตะฟ้าขางเฮือนมุนมาไปเลยเลยเนี่ย
พุ่นแล้วเออ
หั่งคักเลยเนี่ย
มันเป็นสีหน้าสิบอกสู่ฟัง
เออว่าเบิ่ง
เฮ้ย
อันเฮือนผมไปปลูกไว้ติดกันกับบึงเลย
อ๋อน้ำท่วมบึงบ่
เออ
อ่อนซ่อน
แน่
ยัง
บ้านเขาถ่วมที่ซะนี่แตกเหือบแรงไหล
โอ้
โอแรง
น้องบักเก้บักเตมีน้ำตกหลองซ้ำให้หน้านี่ไหม
เออ
คำมาแรงมาจักกบจักเขียดจักปูจักปลาโสก็แตกสวดสวดอยู่
เอามันโซ่เห็นยังฮะเนี่ย
มันละว่าบ้านนี้แรงให้หนีไปหมั่งไม่แต่ไม่ไปแต่ไม่ไปแต่ไม่ไปแต่
โอ้อยากไล่หง
โอ้มันว่านะ
อยากไล่จนไม่ได้นอน
เออ
แปลมันมาตบกินรถ
เอาแม่นี่ดิ
อ้าวกรีดกันเถอะพวกเรา
มีผู้เดียว
คนเป็นร้อยเป็นพัน มันมีเสียงตอบรับเสียงผู้เดียวนึงวะนี่แม่กรีดดังๆกันนิดหน่อยได้ไหม <laughs> แค่นี้ก็ภูมิใจอะ นานๆพี่หนิงจึงมีโอกาสมาไง
โอ้ยกูสิหักพี่นิ้งบอกไทย
น้องๆต้องสบายกันทุกคนแล้วนะ <laughs> ตามสบายทานข้าวกันมาหรือยัง
ยัง
ยังมาที่แตกมาก่อน
ว้ายโอ้ยห้วยห้วย
ว่ามันสีเลี้ยงเขาเจ้าเว้ย
ว่าแบบกันเองค่อยพี่น้องจะได้ยิ้มกินเต็มนักแสดงไม่ได้กินพ่อค่ำก็อยู่ได้เห็นรอยยิ้มพี่น้องซื่นอกซื่นใจตัว
เออ เออ
ความหวังดี
ห้วย
อืม
พี่หนิงเดไหมลงไปเห็นหยังสัตว์
ให้พี่น้องบนห้องนั้นมันจะมวน
เอ้าเสียเงินยังได้ห้องซอยพี่หนิงอยู่บ่
พี่นี้ก็ต้องการอารมณ์รวมการแสดงคือกัน
โอ้ยนึกว่าเสียเงินได้ฟังพี่หนิงอย่างเดียว
วายมาเบิ่งดนตรีก็ที่มานั่งโศกนั่งเศร้าเห็นแต่คนเป็นโรคตับล่อมือตายซะเลย
อืม
เมื่อเวลาผู้เบิ่งให้กำลังใจนักแสดงมีกำลังใจร้องเพลงใส่อารมณ์ถือไม้ยางห้องเป็นกันเองกับพี่ก็ลองถามข้าวกันไป
ไม่ไม่ลงไปน้ำอยู่บ่
เออมันมาไปก็ใส่ไม้ร้อยตัว
ร้อยจังได
ตัวน้อยๆตัวครอบหัวมันนี่ตาเรามองจังตาตาเราค่อยประสานมองมองกันอยู่นานเธอแต่ลังตาลูกตาดูหุ่นเธอจะงามนักก่อนเข้าไปทายทักใจมันรักเธอเข้าแล้ว
เออ
โอ้ยเจ้าเป็นยังไง
เต้น
โอ้ย
เอาเอาเกือบออกโลดบ่
หูเมื่อแล้วหูเมื่อแล้ว
โอ้ย หาอยู่หากินสำลักเกือบดิตี
ว่าแม่นลักถอดออกย่านเลือดบ่เดินนึกไว้มันซัก
สักจะในผู้นึงเต้นนะ
เอาเต้นซะบ่เนี่ย
ว่ามันดิ้นตายเว้ย
ลีลาการแสดงออกแต่ละคนเบิ่งกันนี่สเต็ปการเต้นของหนิงน่ะเนี่ย
บ่
ตกใจเว้ย
นี่แหละครูแข้งไม่เคยแจ็คสันเนาะ
เออ
เอาคือวางสั่น
โดดขึ้นตั้งตีละกาเสียวจักรอบเสียวที่ลงหอนดินนั่น
อ๋อ
ไม่เคยมาถือชิงไข่พิษอากาศเจอหนิงนี่ตัว
ที
อ๋อ
่
เปียงยางมันกลับเมื่อบ้านก็เจอหนิงนี่แล้ว
อ๋อย่านเจ้า
ยิ้มพลาสติกบน
ยิมนาสติก เอาไหมสัตว์เอาไหม
คือบ่เต้นได้
มันมีอารมณ์
ใส่อารมณ์อยู่บ่
ยามเขาสิตั้งใจเต้นมาหามไว้
เออห้ามไว้
ยามเขาเลิกล่มสั่ง
สั่งเลย
มันมามาร้านก๋วยเตี๋ยวดินี่
เออ
ขั้นแมนกับแมนมาสั่งยามเขาปิดร้านไว้
โอ้ถ้าเจ้ายังไปไกลเลยได้ผมนั่น
ผมมันอยู่หัวนี่ละมันบ่ไปหอดแปดริ้วหรอก
มาเล่าขึ้นหันไว้ เอา เสียดแห้งโพดปานนั้นมันยังบ่ขึ้นเบิ่ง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 สีหวีให้
หวีให้เพิ่นแน่อุปาดหวีแม่ โคตรพ่อโคตรแม่หวีมาทางไหนก็รอด เขียวว่าเป็นเขียวคาด
ยังบ่ทันแล้วเลย
เอายังมีอยู่บ่
ห้องเพลงจบปั๊บมือกีตาร์โดดมาหนาวิธีมาสโลกีตาร์อยู่โอ้โห
เออ สโล เออ
มือคีย์บอร์ดก็อู้มันสโล
โง่สโลคีย์บอร์ดมือกลองก็หอบมาสโลเลย
หอบอะมันสิหอบมาไว้แล้วมันหลายหน่วยอ่ะ
บ่ได้บ่
มันก็นั่งตีอยู่หมองเก่ามันน่ะละโป๊ะถุงโป๊ะผู้เบิ่งสังหยาบหยาบจักดอกไม้จักพวงมาลัยเดไม่กันหอมแก้มกันเขาต้องกันโอ้ยจับมือซื่อๆก็ดีใจถอดเสียย้อนลงไปก็ยากกันหายร่องมัน
เออ หยาบหยาบ เออ เฮ้ยเพิ่นบ่เอาดอกของเจ้าเจ็ดมือแล้วบ่ซัก
บ่หาบอกเลยทุย
จักมือสั่น
สิบสองมือมันต่อ
ก็ผู้ล่ะอู้
ยัง
ยากซ่าผู้ล้นห้องเพ่งก็ได้
เฮฟวี่
เฮฟวี่เฮฟวี่พูดผู้บ่เหือบ่แห้งแน่ห้องได้เครื่องเพ่งเท่านั้นเป็นลมล่ะ
ใจมักสยังเต้นมาได้ก็จับขั้นหัวตอดเงาคือกระป๋อมนี่เขาเรียก
สมัยข่อยเป็นเบาบ่ได้ห้องยากปานนี้ดอก
นั่งพระเพียบห้องดิ
บ่น่ะเพ่งแท้เดิม
นั่งรถเข็น
รถเข็นน่ะไผวันตัว
คุบเข่า
คุกเข้ากราบพระ
เอา
โอ้ย ยืนใส่เสื้อนอกผูกเนคไทจังซี่แล้วการแต่งกายสุภาพเป็นการให้เกียรติผู้เบิ่งยังว่าเอาอีหลีนี่แล้ว
อ๋อ
นักเต้นก็บ่มีได้สมัยนั้นไฟก็บ่แจ้งปานนี้เอาอีหลี
เออ
อักขระฉันทลักษณ์ภาษาไทยของห้องนี่โอ้ยรักษาได้เป็นอย่างดี
อืม
เนื้อเรื่องเนื้อหานี่อารมณ์เพลงนี่โอ้ยผู้เบิ่งนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม
บางเทื่อคล้อยตามอารมณ์เพลงว่าเป็นอยู่เหตุการณ์เดียวกัน
อืม
โศกน้ำกันไห้น้ำกันก็มี
โคศกไปอยากเปิดเพลงเล็กก็ไปซื้อแผ่นเสียงมาเปิดเองแต่ก็ต้องยอมรับว่าเท่านี้เสียงดีมาตั้งแต่น้อยจนเท่านี้
อัน แม่น แม่นจะได้ก็ละเดียวนี่
เอามันคือจังเปลี่ยนหน้าได้ไว้แต่ว่า
บ่ได้เปลี่ยนข่อยอยู่พี่คนละอัน
โอ้สองอันเลยบาดเนี่ย
เจ้าเห็ดแนวนี้ดอกเวลาซื่อๆอยู่โอ้แย่เว้ย
สองอันละบาทนี่ ห่วย เอาละเด้อบาทนี่
โอ้เสียเสียเสีย
เอ้าผู้ใหญ่บ้าน
เอาไว้โอ้เสียเสีย
สมาธิเสีย
อืม
เสียอะไร
ของใหม่ๆทั้งนั้นต้น
แมน
ก็นี่ก็ฮอดสมพักเสียนก็มีกรดซองมีมดแกงสม
เออ
นมบงม่วงสุก
มีหอมบักม่วงสุก
เออ
มันเอิกล่องให้มันหลังล่องแล้วนี่
เออ หลังลอง
ใส่ละบาทเด้
บาดยัง
มาบินบาทประมาณเด้
อ้าต้มมึงเอ้ย
ผู้ใดละพัดต้มมะม่วงสุก
เป็นบ้าซะบ่
เห็นบ้าสมันสิมาใส่บินบาทสบาย
บ้าจะได้บวนพระไหม
สิอายเฮ็ดหยังล่ะเนี่ย
โอ้ยสิเป็นบ้าอะไร นี่เนี่ย
ว้าย
เฮ้ย
บ่แม่นไผนี่
มาสนะ
ผมอยู่กับวันนี้
โอ้ยเอาไปเอาไป
มีอยู่มีอยู่ โอ้ย
โอ้ยคนจะได้มาคือพระเถอะวะ
เฮ้ยอาจจะเป็นบ้าเหมือนหมูพวกอะไร พระอยู่ไสเลย
คือนี่แล้ว
เฮ้ยคือพระซื่อๆ
นั่นที่ล่ะ
คนมันคนเลยนี่เป็นน้ำเจ้านี่ละ
อย่าว่าข่อยเด้อเป็นน้ำเจ้าตัวจมแปดแปดมากเขาก็นึกว่าเป็นพระเขาก็เนี่ยมาใส่บาตร
อืม มันบ่ได้เกี่ยวกันจมดอก
เอ้าบ่จมจังไดเหรอ
มันว่าข่อยเปลี่ยนหน้ามันว่ะ
เอาแล้วเจ้าได้เปลี่ยนบ่ล่ะ
เขาบ่ได้เปลี่ยนเลยเว้ย
บ่เปลี่ยนเขาสิว่า
เฮ้ยจักหัวมันแล้วมันว่าข่อยเป็นเจ้ามันว่าเจ้าเป็นข่อย
เนี่ยมาบ่บอกเขาเว้ย
เจ้านี่ก็โพดเรือดอก
โพดหยัง
เฮ้ยเห็นยังก็ขายหนาหมูหนาพวกน้ำพร้อม
สิไปขายเฮ็ดหยัง
บ่ไอเขาบ่ล่ะ
อายไผ
ย่างเฮือนอยู่แต่หัวค่ำพุ่น
เอาหยังก็สิอายเบิ่งเนี่ย
เนาะ
เฮ้ยอยากออกมาแห้งแท้เดียวนี่ได้ยินเสียงพิณแห่งแขลดออกมาโลด
เอามาตัวข่อยมักพิน
อืม
ก็หูอยู่มักก็เบิ่งบ่เบิ่งจับ
พินมรดกพ่อแม่เฮาเนาะ
นั่นตัว
ก็บ่นรกสุคนนั่นล่ะฮะเจ้าของบ่เบิ่งเจ้าของเนี่ย
เบิ่งเฮ็ดหยัง
เฮ้ยหัวเหลี่ยมภาพภาพอยู่นั่น
เอา
เดี๋ยวมึงผมน่ะบ่มีพ่อเซ็น เฮ้ย
ตีตีตายแต่ผู้อื่น
เออมัน
ไม่ยัง
บัดเจ้าของว่าสันว่ามันนางสั้นหัวเขาหัวบ่เด้อ
จะของ เออ
โอ้ยเห็นว่าเขาก็บ่ปานนี่หรอกเว้ย
แม่นบ่เหรอ
นั่น
โอ้ยเขาเคยปานนี่เขาผูกคอตายแล้ว
นี่ผู้พ่อตาย
โอ้ถึงงอนต่อแล้ว โอ้ยเบิ่งแนว
เครียดอีหยังตกลงกันบ่ได้ที่จังสิไปผูกข้อลมจมข้อตาย
เออ
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันใส่ๆไม่ได้อยู่วัดเดียวกันบ่แห้งแล้วล่ะ
คือแม่เอา
อิหยังอีกคะนี่
ไผสิเป็นเจ้าอาวาสก็เป็นไปคือได้ผู้ผู้ผู้ใดแก่พรรษาก็กันผู้นั้นเป็นเจ้าอาวาสนะ
เออ
แม้เวลาอยู่เฮาก็จะอยู่กุฏเดียวเกิดบ่พอใจกันบีบข้อกันตายฆ่าพาเลี้ยงอายพ่อออกไปออก
บ่แม่น เออ
อยู่กันคนละกุฏหาเน้นอุปถาคนละองค์ทางที่ดีทางที่ถือใจนะแบ่งเครื่องหมู่บ้านบิณฑบาตไปคนละคุมคันยังหลงทีมกันทีมหนึงห่มเขียวทีมหนึงห่มเหลืองที่มันจังว่าหลงกัน
เออ
มันบ่แม่นพระ
เออมาพี่บ่แม่นพาเหลียวมาจะพูดมาคือๆอยู่วะ
มันคือพระซื่อๆ
ขอโทษนะ มันมันเจ้านี่บ่เนาะขี่มอเตอร์ไซค์บิณฑบาตอยู่บ่เท่านี่
อยู่ไสด้วยนี่
มอเตอร์ไซค์พาลมอยู่ข้อสะพานจะเห็นกางเกงยีนส่วนทั้งในเพิ่นเตรียมสิไปเที่ยวทั้งคืนตาเตยเอิ้นเด้อ
เออสิไปเที่ยววัดเสมียนนาลี
สิเป็นบ้าอะไร
มันจะเห็นนะนี่
มันจะไปวัดพระเมียนนาลี
เจ้าเอิ้นข่อยมาหยัง
จีบสาวคุยสาวไปซะแล้ว
มาคุยสาวเดี๋ยวข่อยไปตึงหน้าก่อนเข้าเดียว
อืม
บ่ทันเด้
มันเป็นลูกโป่งเพราะจิตึงเลยไว้ปานนั้นนี่
เออแม่นเลยเว้ยเนาะใส่แล้วผู้สาวดิล่ะ
ก็นี่เด้
ปาดคือผู้งามเด้สวัสดีครับผู้สาว
ไปไหว้เขาเจ้าเฮ็ดหยังเย็นนี่
โอ้ยเห็นผู้งามแล้วครับ
ก็สักกะไหว้เมื่อที่นั่งอยู่นี่ผู้งามตัว
เออให้หมอไหวเราลุงหนวดอ่อนน้อมถ่อมตน
ฮะ
อืม
ปีเมืองไทยรณรงค์วัฒนธรรมไทย
สวัสสวัสดีครับ
เออ บ่ได้ได้เจ้า
แน่
อย่าไปหามเราได้ยีดอกเราสิล่าเมื่อบ้านก่อน
บ่บ่บ่ท่านเมื่อฟังผลก่อนเป็นไดหน่าเหี่ยว
งามอยู่ครับ
มักบ่
มักครับ
ใครไม่เอาสิเอาได้บ่
เอาได้ครับ
แต่ว่าผู้ที่ค่าดองแพงเด้
แพงก็ขายให้ขายหน้าเสลดล่ะครับ
โอ้
โอ้
มาคือใจแท้ละหมอ
ห่วยมักกันนี่ล่ะ
เอาซะละ
เอาโลดเอาโลด
หน้าเพิ่นเหี่ยวโพดค่ะ
โอ้ย
เอาเหี่ยวก็เหี่ยวแต่หนาดอกอันนั้นบ่เหี่ยวดอก
อืม ไว้
ไม่ยังอันนั้น
อันหัวใจนี่แหละครับ
เออแมนหัวใจบ่เหี่ยวมอบไปเจ้าผู้เดียวเอาไปเลย
เอารถละโรคตับก็เขาก็เป็นวังสองเดือนดอก
เศร้าวังสองเดือน
เออเศร้าวังสองเดือนไหม ไปตรวจเลือดจังได้เขาว่าโรคเบาหวานมาอีกล่ะ
เบาหวานเอาใหญ่ตัวเป็น
เป็นนิ่วในไตซะ
ไฟที่
เป็นโรคกระเพาะซะ
กระเพาะเอาจอย
ความดันสูง
เจ้า
ปวดหัวข้างเดียว
เจ้าอีก
ลูกมาต่อย
อยู่น้ำเจ้า
ลิ้นสีดวงสว่าน
โฮมอยู่น้ำเจ้าเหมือน
มันบักปอบทางใส่เรียกว่าเป็นแนวที่นั่น
ก็เป็น
อุ้ยคนจะได้มาหยาบมามึนไปจัดโรคใส่กระบอกถือคนนี้
เอาสนั่งเหลือผู้เดียวละผู้บ่าวเมืองไทย
บ่ค่ะบ่ดอกค่ะ
เว้ย
คันสิมีซ้ำนี่สิดีไปบวชซี่ดีกว่า
มัดถา
บักเขียวมาผู้สาวนี้ไปบวชซี่ดีกว่า
โอ้ยไปอยู่วัดใดบอกได้เด้อแม่เอ้ย
เสียยัง
สิน้ำปูประถากวะ
บ้าที่ข่อยมีตัว
เจ้าสิไปหยัง
ไปเป็นทายกวัดแล้วข่อยผู้เฒ่า
เศร้าสองคนนี่ให้ข่อยไป
สิไปหยัง
ข่อยสินำไปซี่
หวย
เว้าดี
บ่บ่ดี
สิไปบวชเป็นพอซี่
ๆมันบ่มีดอกคอซี่นั่นน่ะ
บ้าเลี้ยงเออขับวัดอยู่
พระเท่านั้นแม่
บ่แม่นพอซี่ตินั่นน่ะ
ซี่ห่มขาวตัวผู้เฒ่าผู้ยิ่งไปบวชเอิญแม่ซี่
แม่ซี่
ขั้นผู้สาวไปบวชเขาเอิญนั่งซี่
นั่งซี่
เด็กหน่อยผู้ยิ่งไปบวชเขาเอิญพี่เน้นซี่
แม่น
ซี่ก็มาเขาเอิญไอ้เสี่ยงซี่ไอ้เสี่ยงซี่
แม่นแม่นแม่นเอาเอาโกนผมห่มขาวถือศีลเก่าเขาเอิ้นแม่ซี่หมด
บ่
เออบอกแล้วแน่จะไปหวังผลบ่พอกันหรอกก็แม่ซี่เพิ่นบ่อยู่กุฏิเดียวกันอยู่นี่
อยู่คนละกุฏ
เออ
บ่พอกันดอก
บ่พอกัน
นอกจากเดินจงกรมพ่อกัน
เอ้ายังสิไปเดินจงกรมอยู่
เอาบ่มบวชกินเขาสุกปลาตาย
บ่
คำมาแรงมากกับแพ้มีตาสัตว์เดินจงพุทโธพุทโธพุทโธ
เอาฮาเมซี่เดินจงกรมมาเสียเดียวกันกับพระมาตำกันล่ะ
บ่เป็นหยังดอกจิตใจให้ใจฟุ้งซ่านสิ
อ่อนซ่าน
พุทโธพุทโธอ้า
นั่นเสียไปไหน
หนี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 
เจ้าของฟาร์มไก่พูนน่ะนั่งจุยนะคาราโอเกะพุ่น
โอ้
ใส่ซอยเส้นซ้ำนิ้วมือนี่แม่
โอ้มาเสียนใหญ่แท้
บ่ใหญ่จะได้ลูกแห่
เอามาคือเหลี่ยมดีแท้
บ่เหลี่ยมจะได้ไปซุปเอาอ่ะ
ที่
เอ้ยหามือตัวตัวมันออกอ่ะเขียวหลุมหลุมกัดคอเป็นตุ่มกากสากจังเขียนขากกันตัว
โอ้
ใส่เสียกับบ่บ่ปิดกระดุมในโซ่ซอย
โซ่กันเถอะ
อยากห้องเพ่ง
เออ
ไปแต่หกโมงแรงพี่
โอ้ไปแต่เว้นแต่ว่า
ไปจัดโต๊ะซอยเขา
เออ
อยากห้องเพ่ง
เออ
ขอไม่แน่ พอเพ่งเขาขึ้นแต่ละใส่เลย พี่นี่มีความสุข สนุกกับสาวบ้านนา รักกันหนักหนาต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กัน ถึงหน้านาทำนาหน้าแรงน้องจ๋าพี่จะค้าน้ำตาลแต่ละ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 
เฮ้ยคือบ่ห้องคือบ่เละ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 
มันห้องบ่ได้มันปึก ตัวหนังสือเขาก็แลนไว้โพดอ่านน้ำบ่ท่านสะกดน้ำบ่ท่านลิเลียลิเลียน้องเขาตัวเพิ่น
ใช่มันมาเว้าพื้น
บ่ตัวดอกกับเก่านะเอิกตัว
พูน
ขี้ไข่เขาน้ำเล็บมือเขียวหลืมลืมหาเนื้อสิล่างเขาไม่โจกล่างในแก้วน้ำเขาล่ะ อย่างย่อยน้ำมือมันนี่เว้ยกูว่ามันคันอย่านั่งกับบ่ปานเจ้าของเพิ่นนาเลี้ยงมาจากคาราโอเกะที่เขาติดปิดยางมาตาฟางบ่เห็นหงมาฮอดเราเห็นไก่ตายแทนที่สิเอาไปทิ่มไปยังมาต้มน้ำร้อนถอนขนปิ่งขายอยู่เลยนี่
เออเสียเงินขึ้น
ปิ้งมันกับนอกไก่บ่มีมันเนาะ
แม่นแล้ว
แฮมไม่จัง
โอ้ยเนาะ
คิ้วกับคิ้วกุยกับกุยข้าวกับข้าวโยนเนี่ยแมวแมวก็ยังบ่เหลียวเบิ่งอยู่ ป่านนั้นยังให้เมียไปนั่งขายอยู่ตลาดอยู่ดิ
เออ
สี่ก้อนกระดาษเขียนไว้ไก่บ้านอบฟางแปดดาว
เขาไม่จะหาดาว
แต่ปานนั้นก็ยังไม่บูเหลียวเบิ่งอยู่ ผู้เมียเพิ่นบ่เคยไปตลาดจักเทีย
เออ
แต่งโตซะพอกเว้ย
พูดล่ะ
ท่าแป้งว่าซั่นว่าเอ้ยน้ำมันแดงจึงครึงอยู่เพิ่นบ่ท่ามาฮอดนะ
มันเป็นกันอยู่บ่
หาทำเลที่ว่างของขายนะเขาบ่มีบ่เคยไปจักเทียนะ
เออ
ถือผัวบังคับไปไป
อืม
ใกล้บ้านค่ะ
เออ
ใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านค่ะ คนยางกายมามืองุ่มดังจัง
งูไม่ยัง
มันกุยไก่เจ้า
เฮ้ย
ปุ้ยแถวบ่อนี่
จะกุยบ่กุยในแมงวันบินมาฮอดหันยังเลี้ยวหนีไปทางอื่นไหม
โอ้จนยังวันบ่หลับวะเนี่ย
รถโดยสารจอดปั๊บเพิ่นกะว่าสิขายคักๆกันเด้ปิ้งไก่เขาในหน้าต่างเขาใกล้บ้านค่ะแตกวุ่นลงรถคน ซุ่มลงบ่ทันหมุนลงไปใต้เบาะพุ่นน่ะ แล่นอ้อมรถคือใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านจะพาไปค่ะจะพาไป ห้องแห้งเลยท้องมันแวบก็สินเฮียซะแล้ว
เออ
เศร้าน่ะสินปึ๊บ
เออใครอยู่
เฮ้ยเกือบมันหลุดมือกูหามึงใกล้บ้านค่ะ ขี้มูกก็ไหลออกหลงว่างสินเซ็ตขี้มูกตะก้อนบาดยางต้อยอยู่ได้ยังบ่ได้ขายอ่ะ แต่ปะนักบ่ได้ขายจักหีบจักปิ่งยางกลับขึ้นมามาเห็นสินเจ้าของยันว้ายกูได้สินเฮียพะนะ
กูละ
พับปับแบบหนีบเส้นตะแลเจ้าของใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านค่ะเลี้ยวเงาเจ้าของอยู่ในร้านเสริมสวยอุ้ยจิงโจ้ พนะเพิ่นเสียงเจ้าของมอเตอร์ไซค์รับจ้างแซวหลุดอยู่ข้างหลังพุ่นนั่นสร้างน้อยฮันนี่บ่ทันได้ตายแต่ว่าอะไรก็ว่า
โอ้ย
นิสัย
จะแม่นเว้าพื้นเป็น
ใกล้บ้านจ้ะ
ฟังข่อยซะก่อนสิ่งที่จำมาไปพัฒนาบ้านเจ้าคือหมายความว่าฟาร์มไก่บ้านข่อยเลี้ยงสามสิบเก้ามื้อนี่หนักกิโลเคิงซะได้เยอะนี่
แม่นเราหินแหยัดปากมันสิ
มันบ่แม่นอาหารเสริม
สดตัวของสดสด
สดตัวใส่ตู้เย็นเว้ย
ถิ่มลงแป้นปก
เออมันแข็ง
โอ้โห
แซ่น้ำอยู่สองชั่วโมงยังบ่ทันแล้วอยู่ไหม ไฟซองลงแดงจึงครึ่งผู้ซื้อก็ซื้อแล้วยางวิดลั่นแหลกอดตอดอยู่
เออ
เพียแล้วจังปิงนี่รุดมือถือขี้ดินเหม็นไปแปดกุ้มเหม็นก็เหม็นแบบสดๆดอกที่ว่าอยู่ <laughs> นิสัย ใกล้บ้านจ้ะ ซ้ำสิกินเห็ดซ้ำมาสีเสียงเนาะจอย
อดว่าได้ไอ้ ว่าไว้บ่ใส่กันเฮ็ดเพาะเมืองไทยดอกซ้ำปมือไปหาจิ้มน้ำโคกน้ำปลามัดมือจะว่าสินซอยกับบ่ได้พ่อต้มพ่อแจง ฟังเล่าบ่ได้เข่าโคกเข่าปลาด้วยครับทกขาลงคันไดไปบ่ระวังตำเห็ดเพาะลมหัวแตกตาย
พูด
ปืดไปอย่างเนาะ
บ่อึดบ่อยาก
เมื่อมันคุยไปนี่
บ่มันคุยเด้อครับอยากให้เห็นนกคุมบ้านทุกข่อย
โอ้ยนกคุมมันสั่งมาปั่นอะไรอย่างไหล
โอ้ยตัวซ้ำหานพุ่น
โอ้ย
พูดแล้ว
ซ้ำลูกไก่ยังสิลงเสือเนี่ยเว้ย
เนี่ย
เอานี่ขนาดตัวน้อยมันเนี่ยเนี่ย
นั่นเออ
ตัวใหญ่มันค่อยขี่ไปหน้าซุมือ
วุ่นมึงคนเบ้าบ้านนี่
บ่เสียอีกคันเฮาเว้าเนาะ แก้เขาแก้น้ำบ่ได้ใส่รถใส่ล้อได้เด้
ใส่ยัง
นกคุมแล้วแก้ให้
มันสิแค่เป็นบ่
ก็ข่วงห้องข้อต่อข่วงตาเนาะมันก็ตอดได้ไม่ตรงๆใส่กระตาไปบินไปเทใส่เรา
พูดล่ะ
ย่ำฝนตกมาจักกบจักเขียดจักปูจักป่าจักอึ้งขึ้นมานั่งดอกซ่านคุยนะเฮาเสย
สิมาให้ยัง
ถ้าเบิ่งโทรทัศน์น้ำคนนี่แหละ
โอ้ย ก็ต่างบ้านเขาไล่การหยังมันสิเป็นตะเบิงแท้
รายการมวยเนี่ย
ว้ายแค่นี้ก็ฮู้ว่าตัวล่ะ
ตัวยังอ่ะ
โทรทัศน์ประเทศลาวบ่มีมวยข่อยยังฮู้
เอากระเบิดเบิ่งฟังไทยผิดแล้วเนาะ
นั่นบ่บ่เมืองไทยอ่ะ
โอ้ยขั้นขี่ที่กับพาขมาห่อไว้รถ เบิ่งผู้เดียวคือกันนะหุ้มตาแดงนะมิมตาปีนอยู่หันหูสร้างว่า
ก็บอกว่าขี่ที่ไหนพอมวยไทยมรดกไทยมรดกโลกส่งขึ้นดาวเทียมทั้งควบกระจายทั้งเสียงทั้งภาพทั่วโลกเขาเบิง
ให้มาตัว
โอ้
เขาว่าทรงขึ้นไทยโค้งไทยโค้งมันเฮาเบิ่งขึ้นไล่ๆเนาะ
เขาสงไก่
มันไกล
เครื่องรับจะบ่ดีเว้ย
บ่ดีจะได้ซื้ออยู่ฟังไทยนี่
ซื้ออยู่ไส
ซื้ออยู่หนองคายหั่น
แบบใด
ก็ย่างดีแล้วสีแหม
สีหยัง
ขาวดำพุ่น
โอ้ยเมืองไทยเขาบ่ใส่ละขาวดำเขาโยนลงของเมื่อล่ะ
แน่
ต้อง super color remote control
มาตัวขายกัน นี่ละมันว่าโหมดโหมดนี่เราก็สิได้ซื้อนั่งกดเอาโลดแต่กดจนโป้มือบุ่มบ่มีหูขึ้นย่างไปบิดเทียงตับม่องกันบุญโอ้ยหามันเอ้ยสนได้สั้นยกแรกพอดีพอดีนักมวยเขาแป้งที่จังสีนักมวย
เอา
คือเป็นจังซั่น
มันมันคือเป็นจังซั่น
หูมันลม
เฮ้ย
เวทีบิดอยู่จังปั่นผาเข้ามานี่
นั่น
ว่าถนนจะว่าแม่งหยังต้องแม่งหยังไรกัดกันเต็มหน้าจออยู่สิบสิบสี่นิ้วแล้วเห็นแปดนิ้วนึงไหม
ไอ้เครื่องรับเจ้ามันบ่ดี
หืม
ภาพมันก็ล่มแล้วจะเบิ่งผู้ใดโศก
เขาใส่ศก
บูดแต่โบราณน่ะยังเอามาเว้าอยู่
เนี่ยก็บอกเรื่องวุ่นตัวเลยทีนี้ก็ได้
เดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่แล้วซ่องไหนจะเบิ่ง
สองเจ็ดเดี๋ยว
ซ่องเจ็ดสัตว์เห็นหนเม็ดสิวเดี๋ยวนี้ไปเบิ่งใหม่
บอนคือกันบ่เนาะ
ห่วย
สิได้เบิ่งรายการดีๆเนี่ยก็บ่ได้เบิ่งเนี่ย
เจ็ดสิบสองวิดีโอเขาบันทึกภาพชัดเจนเห็นหมดทุกเส้นผม
อึงอ่างร้องคลางอึดอัด ว่าโทรทัศน์ช่องเจ็ดมันลายสัตว์น้ำต่างมารวมกันเพราะทั้งหมดนั้นอยากจะดูเขาทรายชกชิงแชมป์ครั้งสุดท้ายกระวนกระวายกลัวไม่ได้ทันเห็นเจ้ากบนั่งซ้อมหลอดภาพอ้าปากงาบงาบคุยว่าซ่อมเป็นเขียดโมโมโหโดดทำกบหัวขมำเซไปตำตู้เย็นปลาดุกวีคุยหน้าทะเลนเฮ้ยใจเย็นเย็นเพราะเราเป็นเพื่อนกันได้ยินคนร้องชัยโยสัตว์น้ำต่างก็โซยกนี้คงมันกุ้งปูอยากจะดูกับคนอย่าตะปาดก็สนใจอยู่เหมือนกันเจ้าปลาช่อนเขาห้ามเลี้ยวพลันอย่าเข้าไปกันเดี๋ยวคนต้มพวกสูเหนียวหอยนั่งคอยตาผืนปลาเค็งซึ่งลึงเอาหางเขี่ยลงรูปลาเป้าเข้ามาช่วยกันปลาซิวเท่านั้นแกล้งทำไม่รู้หมอปลานินว่าอย่าดิ้นพวกสูที่เราไม่ได้ดูเพราะปูกัดสายไฟ
เครื่องรับบดีเลยแถมปูงัดสายอีก
ได้ยินคนร้องชัยโยสัตว์น้ำต่างก็โซยกนี้คงมันกุ้งปูอยากจะดูกับคนจะตะปาดก็สนใจอยู่เหมือนกันเจ้าปลาช่อนเข้าห้ามเลี้ยวพลันอย่าเข้าไปกันเดี๋ยวคนต้มพวกสูเหนียวหอยนั่งคอยตาผืนปลาเค็งซึ่งลึงเอาหางเขี่ยลงรูปลาเป้าเข้ามาช่วยกันปลาซิวเท่านั้นแกล้งทำไม่รู้หมอปลานินว่าอย่าดิ้นพวกสูที่เราไม่ได้ดูเพราะปูกัดสายไฟ